สวัสดีค่ะ แอมนะคะจาก swedish for thai dot com นะคะวิดีโอตัวนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนวนภาษาสวีดิชค่ะ สำนวนคืออะไร เช่น เวลาเราพูดสำนวนไทยก็เช่นยังไงดีอะเหมือนกันยังกะแกะ หรือว่าเเขาเรียกอะไรอะพวกสำนวนนะคะพูดง่ายๆนะนะคะประมาณนั้น แต่ว่าที่นี้เรามาดูว่าในภาษาสวีดิชเนี่ยมีสำนวนอะไรที่น่าสนใจที่เราอาจจะได้ยินคุ้นๆหูกันนะคะแต่บางคนก็เข้าใจความหมาย บางคนก็ไม่เข้าใจความหมายนะคะวันนี้แอมเลือกมานะคะทั้งหมด สิบ สำนวนค่ะ เป็นสำนวนที่เราอาจจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะโอเคค่ะมาดูที่คำแรกนะคะ Aldrig i livet Aldrig i livet Aldrig i livet สำนวนนี้ใช้เมื่อไหร่นะคะ ถ้าแปลตรงตัวแล้วเนี่ยเขาจะแปลว่าเออในชีวิตนี้จะไม่ทำเลยหรือว่าไม่เลยในชีวิตนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็เทียบได้ก็คือประมาณว่า no never in my life นะคะ ดังนั้นเนี่ยสำนวนนี้นะคะ aldrig i livet นะคะก็คือแปลว่าใช้ได้ตอนไหนแอมยกตัวอย่างนะคะ เช่น เวลาสมมุติว่าเราสมมุติเราคุยกับเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วทีเราไม่ชอบกินอาหารอย่างหนึ่งมาก แล้วทีนี้เพื่อนเอาแบบว่ามาเอามาให้เรากิน คือเพื่อนไม่รู้ว่าเราไม่ชอบอาหารอันเนี้ย แล้วเพื่อนบอกว่าแอมกินไหมแอมพูดว่า oh nej aldrig i livet ก็คือว่า no never in my life ก็คือไม่เอายังไงก็ไม่กินยังไงก็หืมในในในชีวิตนี้ฉันก็จะไม่กินอาหารชนิดนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นค่ะสำนวนนี้ค่ะ aldrig i livet นะคะ ก็เป็นการที่แสดงออกว่าไม่ชอบหรือจะไม่ทำหรือว่าจะไม่สิ่งนั้นๆนะนะคะ แน่ๆในชีวิตนะนะคะคำต่อมาค่ะ både här och äta kakan både här och äta kakan นะคะ både här och äta kakan นะคะถ้าแปลตรงตัวเลยนะคะแปลว่าทั้งจะเก็บคุกกี้นั้นไว้แล้วก็จะกินมันด้วยอ้าวงงนะคะ ก็คือว่ามันแปลว่าความหมายของสำนวนนี้ก็คือว่าในการเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่จะไม่สามารถใช้สิ่งหนึ่งโดยที่มันไม่เสียไปน่ะ คือเหมือนกับว่าไม่ใช่ทั้งจะกินทั้งจะเก็บนะก็คือเลือกเอาอย่างหนึ่งอะค่ะ คือว่าเราไม่สามารถที่จะประมาณว่าอยากมีเงินเก็บแต่ใช้มันนึกออกปะคือประมาณนั้นก็คือว่า både här och äta kakan ก็คือต้องเลือกเอาอย่างนึงไม่สามารถที่จะได้ทั้งสองอย่าง ถ้าอยากจะมีเงินเก็บเยอะๆก็ต้องเก็บเงินไม่ใช่ว่าออกไปใช้จ่าย แล้วก็ยังอยากจะมีเงินเก็บอะไรประมาณนี้นะคะ หวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ Det går som på räls Det går som på räls นะคะ Det går som på räls นะคะก็แปลว่าเอ่อ rails นี่ก็คือเหมือนกับว่าทางทางรถไฟอะค่ะ ทางรถไฟก็คือแปลว่าโหมันมันไปเป็นด้วยดีเลย คือเหตุการณ์นี้หรือว่าในการทำอะไรเนี่ยมันไปแบบว่า smooth มากก็คือดีมากแบบว่าราบรื่นทุกอย่างเป็นไปได้อย่างไร้ปัญหานะคะก็คือ det går som på räls นะคะสำนวนนี้สำนวนต่อมาค่ะ Det var nära ögat. Det var nära ögat นะคะ Det var nära ögat ก็ประมาณว่าโห ภาษาไทยบ้านเราก็เรียกประมาณว่าเกือบไปแล้วสิ หรือว่าเส้นยาแดงผ่าแปดนะคะ ส่วนประโยคนี้ถ้าแปลตรงตัวนะคะ มันก็จะบอกว่ามันใกล้ตา มันใกล้ตานะคะ ögat ก็คือตา แต่ว่าพอแปลออกมาแล้วก็คือสำนวนไทยบ้านเราก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดนะคะ เช่น สมมุติว่าเออเราเล่นเล่นกับเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราผลักเพื่อนไปเพื่อนเกือบตกแบบว่าข้างทางแบบฟุตบาทอะไรเงี้ยเกือบล้มลงไปอย่างเงี้ยนะคะเราก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย det var nära ögat อย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าโอ้ยเกือบไปแล้วนะ เกือบแล้วละสิอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะคะโอเคค่ะประโยคต่อมาค่ะ Har myror i byxorna. Har myror i byxorna นะคะก็แปลว่า har myror i byxorna ก็คือว่า har myror ก็คือมีมด byxorna ก็คือกางเกงนะคะประมาณว่ามีมดอยู่ในกางเกงสำนวนนี้แปลว่าเป็นคนแปลว่าอารมณ์การตื่นเต้นนะคะนั่งไม่ติดพื้นนั่งไม่ติดเก้าอี้ตื่นเต้นต้องแบบว่าหืมแบบว่ามันเรียกอะไรนะ restless นะคะคือเหมือนว่า อยู่เฉยไม่ได้มันแบบ มันแบบว่าไงอะนึกออกไหมคือเหมือนมีมีมดอยู่ในกางเกงอะคือนั่งไม่ติดอะไรไม่ติดนะคะคือว่า เอ้ยมันมันแบบนะเออ ประมาณนั้นนะคะก็คือเป็นอาการที่ว่าตื่นเต้นหรือว่า nervous นะคะหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะไม่สามารถนั่งเฉยได้ค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ lika som bär lika som bär lika som bär นะคะแปลตรงตัวก็คือว่าเหมือนกันเหมือนกับแบรี่นะคะแถวบ้านเราก็เรียกว่าเหมือนกันยังกับแกะนั่นเองง่ายๆเลย สั้นๆ ง่ายๆ เหมือนกันยังกับแกะก็คือว่าเหมือนกันมากเหมือนกันมากๆนะคะประโยคต่อมาค่ะ läsa mellan raderna läsa mellan raderna läsa mellan raderna นะคะก็แปลว่าเขาเรียกว่าถ้าแปลตรงตัวนะคะก็คือการอ่าน between the lines reading between the lines นะคะก็คือว่าอ่านเรียกว่าการที่แบบว่าสมมติว่าการตีความอะไรที่มันเป็นความหมายที่เขาไม่ได้พูดออกมานึกออกปะคือเช่นสมมติว่าแอมบอกว่า ยกตัวอย่างว่าไงดีล่ะ มันเป็นการ read between the line ก็คือ คือเวลาเราเราอ่านหนังสือใช่ไหมคะ มันจะมีประโยค แล้วมันก็มีประโยคต่อไป แล้วมันก็จะเป็นเว้นวรรคเว้นวรรคอะไรอย่างเงี้ย บางทีความหมายมันแล้วมันไม่ได้เขียนอยู่ในประโยคนะคะ เราต้องตีความมัน เราต้อง read between the line เราต้องอ่านตีความมันว่าอันที่จริงน่ะเขาหมายความว่ายังไง นึกออกไหมคะ หรือจะงง เช่นสมมติว่ามันมีประโยคนึงอ่านมาประมาณว่าแบบว่า อืม คืนนี้ดวงจันทร์สวยนะ ฉันคิดถึงเธออะไรอย่างเงี้ย แต่หมายถึงว่าแบบว่าระหว่าง between the lines ก็คือเออ läsa mellan raderna อาจจะประมาณว่าแบบว่าผู้หญิงคนคนนี้เขาคิดถึงภรรยาเขาเขาอยากจะอยู่กับเธออะไรประมาณนั้น คือมันไม่ได้เขียนไว้ในในตรงนั้นนะคะ ก็คือเป็นการอ่าน between the lines คือเราต้องตีความเราต้องวิเคราะห์ดูว่า เอ๊ะ มันหมายความยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นสำนวนนะคะ ที่เรียกว่า läsa mellan raderna ค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ ประโยคต่อมานะคะ Se mellan fingrarna Se mellan fingrarna นะคะ Se mellan fingrarna แปลตรงตัวนะคะแปลว่าดูระหว่างนิ้วมือของเรานะคะ ก็คือถ้าเรายกนิ้วมือเราขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นนิ้วมือเราใช่ไหมคะ แล้วถ้าระหว่างนิ้วมือเรามันก็เป็นว่างๆ สำนวนนี้หมายถึงว่าการที่เราทำเป็นเพิกเฉยนะคะทำเป็นแบบไม่สนใจ เวลาเกิดอะไรที่แบบว่าไม่ดีขึ้นรอบๆตัวเราเราทำเป็นแบบไม่สนใจ เช่นสมมตินั่งอยู่บนรถไฟใต้ดินนะนะคะ แล้วมีแบบว่าคนแก่ถูกทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำเป็นเหมือนแบบไม่เห็นละกันไม่อยากยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการว่าทำตัวว่าเพิกเฉยทำว่าเอาหูไปนาเอาตาไปได้ทั้งนั้นที่ว่าสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นแต่เราก็ทำเป็นแบบว่าไม่ยุ่งด้วยนะคะ se mellan fingrarna ก็คือประมาณว่าประมาณนั้นนะคือแบบรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผิด แต่จะเราเราจะไม่ทำอะไรทำเป็นเหมือนแบบ låtsas ทำเป็นแบบว่าอ่ะไม่ไม่แบบว่าไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อประโยคต่อมาค่ะสำนวนต่อมานะคะ sova som en stock sova som en stock sova som en stock นะคะประโยคนี้ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษก็คือ sleep like a log sleep like a log นะคะก็แปลว่าหลับเป็นตายนั่นเอง หลับนานหลับลึกหลับเป็นตายค่ะบ้านเราเรียกนะคะประโยคต่อมาค่ะประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ Säck potatis Säck potatis แปลตรงตัวนะคะก็คือถุงมันฝรั่ง ถุงของมันฝรั่งนะคะประโยคนี้แปลว่าเหนื่อยมากค่ะประมาณว่าเหนื่อยแบบว่าโอ้ไม่มีไม่มีแรงจะทำมาแล้วหรือนั่งแบบประมาณว่านึกภาพของถุงมันฝรั่งนะคะ นึกภาพของถุง <coughs> ถุงมันฝรั่งนะคะ เช่นมันจะแบบว่า เวลาวันฝรั่งใส่ถุงมันก็จะเป็นแบบ งองอย่นย่นใช่ไหมก็คือเป็นการ อธิบายให้เห็นภาพว่าคนคนหนึ่งนี่เหนื่อยมากยังกับถุงมันฝรั่งก็คือว่านั่งแบบมันว่าโอ้โหหลังคดหลังงอเหนื่อยแบบว่าไหล่ตกคอตกก็คือเหนื่อยมากอะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะหวังว่าวิดีโอชุดนี้นะคะเกี่ยวกับ อะไรนะสำนวนต่างๆนะคะเพราะว่าสำนวนภาษาสวีดิชมีเยอะมากนะคะเหมือนกับสำนวนไทยบ้านเราที่มีหลายคำเหมือนกันนะคะแต่วันนี้เอาไปสิบคำก่อนค่ะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ swedish for thai dot com แอมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ